สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ ห้า กันยายน ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวกรอบแคบ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์ ปิดตลาดทรงตัวที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ค่ะ ลดลง หนึ่ง ดอลลาร์ ปริมาณการซื้อขายเบาบางทีเดียว ก็เป็นผลจากที่ตลาดการเงินสหรัฐปิดทำการ เนื่องจากเป็นวันแรงงานนะคะ ทำให้ก็ขาดปัจจัยชี้นำดอลลาร์ค่อนข้างจะทรงตัวแล้วก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยหลังจากที่วันศุกร์แข็งค่าขึ้นอย่างมากค่ะ ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือตลาดการเงินสหรัฐอเมริกาปิดทำการด้วยค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้จีนจะมีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการเดือนสิงหาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ ห้าสิบสามจุดหก ส่วนฝั่งของสหรัฐจะเปิดเผยยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนกรกฎาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะหดตัว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แย่ลง เพราะว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยขยายตัว สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบอยู่นะคะ ลักษณะก็คงเป็นไซด์เวย์ต่อไป กรอบการเคลื่อนไหว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ค่ะ แนวต้านหลังเป็นแนวต้านของเส้น เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย วันนะคะ ผ่านขึ้นไปได้ก็จะดูสดใสมาก ส่วนราคาทองแท่งเมื่อวานปรับเปลี่ยน สาม ครั้ง ขายออกช่วงเย็นราคาสมาคม สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะส่วนหนึ่งได้รับปัจจัยหนุนจากเงินบาทที่อ่อนค่าลง แนวรับ สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท สามหมื่นสองพันสองร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท และ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ แนะนำว่าอาจจะเข้าซื้อเก็งกำไรได้สำหรับลงทุนใน Gold Future นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะขายทำกำไรที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ค่ะ ส่วนลงทุนในทองแท่งนะคะ ก็คิดว่าจังหวะตรงนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะคะ รอให้ย่อตัวลงมากกว่านี้ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลง สิบสี่ สตางค์ค่ะ ปิดตลาดช่วงเย็น สามสิบห้าบาท สิบเจ็ด สตางค์ ทิศทางเงินบาทประเมินว่าน่าจะค่อนข้างจะทรงตัวตามทิศทางเงินดอลลาร์นะคะที่ทรงตัวนะคะ แนวรับ สามสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบห้าบาท สี่สิบสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ